สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว Power Amp สิบสอง โวลต์นะครับหรือใช้ไฟแบต สิบสอง โวลต์นั่นเองนะครับผมนะนะครับก่อนอื่นเลย Power Amp นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างจะเหมือนแอมใช้ไฟบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคขยายนะครับเราจะใช้ class D หรือ class เอ วี ก็ได้เราจะใช้เป็น MOSFET หรือว่าเป็นทรานซิสเตอร์ก็ได้นะครับนะนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นแค่ชุดจ่ายไฟแค่นั้นเองนะครับ ชุดจ่ายไฟนะครับ ชุดจ่ายไฟแบบนี้นะครับมันมีมาใน power รถยนต์มานานแล้วนะครับ switching มีมานานแล้วนะครับ switching วงจร switching ใช้กันมานานแล้วใน power รถยนต์นะครับ switching มีมานานแล้วในการใช้กับทีวีนะครับทีวีตั้งแต่จอแก้วนะครับก็ใช้ switching นะครับนะครับ เป็นชุดจ่ายไฟนะครับนะครับในส่วนการแปลงไฟเนี่ยเนี่ยตัว switching นะครับจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การทำงานของ switching ผมจะอธิบายแบบเข้าใจง่ายที่สุดนะครับสำหรับคนที่มอง power amp สิบสอง โวลต์อยู่นะครับผมนะก็คือนะครับป้อนไฟแบต สิบสอง โวลต์เข้ามาให้ชุด switching นะครับ switching ก็จะแปลงนะครับ ก็จะแปลงไฟนะฮะ อ่าเข้ามาบวกลบใช่ไหมครับ ดี ซี สิบสอง โวลต์ทีนี้ switching ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่แปลงแล้วก็อัพไฟตามที่เราต้องการนะครับคือมัน step ไฟขึ้นนั่นเองนะครับเพิ่มไฟขึ้นแรงดันไฟขึ้นให้มันสูงขึ้นสมมุติว่าเราต้องการหนึ่งร้อยโวลต์อย่างเงี้ย switching ตัวนี้ก็จะแปลงจากไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้มันเป็น ดี ซี หนึ่งร้อย โวลต์นะครับแล้วก็กาวแล้วก็หนึ่งร้อยโวลต์นะครับก็คือมันจะเปลี่ยนไฟจากสองเส้นนะครับแล้วก็อัพสูงขึ้นแล้วก็ให้มันเป็นไฟสามเส้นนะครับนะไฟสามเส้นก็จะมีสมมุติว่าเราอยากได้หนึ่งร้อยโวลต์ก็ เส้นแรกก็จะเป็น บวกหนึ่งร้อยโวลต์นะครับเส้นสองก็จะเป็นกาวนะครับเส้นสามก็จะเป็น ลบหนึ่งร้อยโวลต์นั่นเองนะครับผมนะเข้าใจง่ายสำหรับใครที่เคยประกอบแอมหรือมีความรู้ นะครับพื้นฐานกันอยู่แล้วนะครับแล้วสามารถนำไปขับสิบแปดนิ้วแบบอิ่มๆได้ไหมช่างเอ็กข้างละสี่ดอกข้างละเอาผมเอาสี่คูณสี่ก็ได้อิ่มไหมนะครับอิ่มเหมือน power amp ทั่วไปนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น class D อยู่แล้วส่วนมากเขาจะประกอบ class D กันอยู่แล้วนะครับแรงแต่นะครับทีนี้ต้องมามองดูว่าแบตรถยนต์ของ พี่ๆเพื่อนๆพอไหมนะครับถ้าไม่พอต้องไปแต่งไดชาร์จอีกนะครับให้ไดชาร์จเพิ่มกระแสให้มันหลายๆแอมป์นะครับแล้วก็เพิ่มแบตเข้าไปนะครับนะสามารถทำได้นะครับสามารถทำได้เลยนะครับก็ไปเพิ่มเอานะครับใครที่อยากไม่อยากใช้เครื่องปั่นไฟแต่อยากใช้แบบทำแบบรถโฆษณาหรือว่าเครื่องเสียงนะครับ เสียงแรงไหมก็แรงเหมือนกันนะครับ เหมือนไฟบ้านเลยแหละนะครับ แต่ถ้าจะเป็นงานแบบเอาไปงัดสู้กันอย่างเงี้ยมันก็คงจะสู้เครื่องปั่นไฟไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากไฟแบตมันจะไม่ค่อยอิ่มอะเนาะนะครับ ถ้าเราไปทำดีๆ มันก็ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่ก็เลยนำมารีวิวเพื่อสมาชิกได้ รับชมรับฟังกัน เพราะว่า มันจะเหมือน power amp ทั่วไปเลย เพียงแต่ว่ามันใช้ไฟแบตนะครับ switching นะครับก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ไม่เหมือนกันแล้วแต่กำลังวัตต์นะครับ แล้วแต่ราคาจะไม่เหมือนกันเนาะเวลาเราหาซื้อก็หาซื้อได้ cross กับมิกเซอร์เราแปลงได้ไหมช่างเอ็กสามารถแปลงให้มันใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ เพราะมันก็จะมี switching ตัวเล็กๆ ไว้สำหรับ cross สำหรับมิกเซอร์นะครับ สามารถต่อใช้แบตได้หมดเลย ครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ หากใครต้องการที่จะใช้ ระบบเสียง ดี ซี สิบสอง โวลต์เนี้ยนะครับ ต้องหนึ่งต้องคำนึงถึง นะครับ ต้องคำนึงถึงระบบไฟรถยนต์ของท่านว่าเพียงพอไหมนะครับ ท่านพอใจที่จะไปโมไดชาร์จไหม ท่านพอใจที่จะไปเปลี่ยนแบตเพิ่มไหมนะครับ แต่ถ้าถามแอดมินแอดมินก็ถือว่าคุ้มนะ เวลาเราไปงานเนี่ยเราต้อง เราก็จะใช้แค่ รถยนต์นะครับ เราก็ใช้มีแค่รถยนต์มันต้องมีเครื่องปั่นไฟ ถ้าเป็นงานเล็กๆ สมมุติเบสแปดใบแล้วก็ไม่ต้องไปเน้นแบบ โครงหล่ออะไรมากมาย เราใช้โครงปั๊มเนี่ยมันก็ออกดีอยู่แล้วเพราะว่า เราเน้นเยอะไงครับ เราเน้นหลายใบอย่างเงี้ยนะครับ ก็เสียงดีมันก็จะไม่กินกระกระแสเยอะนะครับเนี่ยในรูปก็จะเป็น cross นะครับที่สามารถต่อ แบตได้นะครับ หรือเราจะทำแบบใช้ไฟบ้าน ใช้ไฟแบตสิบสองโวลต์ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่า เราต้องไปซื้อ switching แบบสำเร็จรูปที่มันเป็นไฟ สิบสอง โวลต์มาต่อด้านหลังเครื่องแทนแบตเตอรี่ แค่นี้มันก็ใช้ไฟบ้านได้นะครับ ก็นำมาเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันว่าการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์ทั่วไปทุกอย่างเหมือนแอม เอ ซี เหมือนแอมใช้ไฟบ้านทั้งหมด เปลี่ยนแค่ supply แค่นั้นครับผม